แม่แม่อีหยังเนี่ย
เดี๋ยวแม่บ่ฮู้คือกัน <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องอะสวัสดีเบิดทุกคนนี่ไม่ใช่ บักลาต้องสวัสดี
สวัสดียกมือขึ้นเรา
เมื่อแล้วมาสิมาเบิ่งกันค่ะ ว่ามันกล้องหยังแน่มือนี่จ้ะอันนี้มาจากคุณอ่าคุณปนัดดา คุณปนัดดาที่เราเคยส่งอันกระเพาะปลาแน่หยังก็เฮ้ยเกี่ยวกุ้งเกี่ยวหยังจ้อกุ้งจ้อหยังมาให้นี่
จ้อจ้อ กับกระเพาะปลาอืม
อ่า กับกระเพาะปลาแล้วคุณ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 นี่แล้วก็บ่ประสงค์ออกน้ำแล้วเอามาประจำเลยค่ะเนี่ย อ่ะขอบคุณหลายๆถ้าว่าเป็นหยังเดี๋ยวมาเปิดเบิ้งกันจ้ะพี่น้อง
อดเลย
แกะกล้องนี่ก่อน อ่า
แกะเลย แกะเลย
อ่าแกะเลย แกะเลยบักหลาแกะเลย แกะเลยเออบักหลาแกะเลย แกะเลยอืมอืมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆ
เฮ้
เร็ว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 
ยคุณ
โอ
เด้เด้เมื่อลามือออก
้
บักทุเรียน
ลาระวังมือบักทุเรียนดิโลกเอ
นาน
อ
อันนี้คูดาคูดาคูดาอื้
ปลา ด
ดเอา
ลูกบักใหญ่
น้อยใหญ่เลย
ปา ด
หมอนทองโอ้ลูกใหญ่บักหลาดึงล้างออกลูกเอาล้างออก
อู้ ใหญ่มาก
เอาล้างล้างพี่เออ
ปาดอันนี้ อันนี้ของอ่ะ
วันออกอ่ะ
ผู้นี้เราบ่ประสงค์ออกน้ำจ้ะเราเราเราส่งมาให้กินประจำทุกมื้อบักลาจะเรียนจะเรียนมันสิติดอัน
เพิ่นบ่ประสงค์ออกน้ำนะ และส่งตลอด
นี่จ้ะปาดโถนี่นี่แสดงว่า อันนี้
จักหน่อยบ่
อันนี้ยัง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 แก่บ่ท่านใดได้
เออ แมนบ่ทันมีกินมีหยังต้องรอแมน
จ้า อ่าอ่า บัดนี้บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกล้องนี่มาเบิ่งของของคุณ
แกนี่เบิ่งดู ปานาดา
คุณปนัดดา ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณปนัดดาอีแม่อวยพรไปน้ำเลย
อันนี้อีหยัง
เออพร้
อืม
ทั้งสองคน
อ่ะ
ไอ้รัดดาเอ้ยให้
เลย
ฟังฟัง
ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้ง
ทั้งสองคนเลย
อืมทั้งสองคนล่ะค่ะ
เออสุขภาพแข็งแห้งเด้อล่ะเด้อ
นั่งลง อืม
นอนหลับไก่ได้เงินหมื่นนอนตื่นไก่ได้เงินแสนแบนมือไปไก่ให้แก้วมันที่โทษโทษห้าอย่าได้มาพ่านม่านห้าอย่าได้เข้ามาไกลเด้อล่ะเด้อ
เอ้ ย
มังคุดบ่อแนวมักเลยบัดนี้
มันถูกมัน
อายุวันนั่ง
ยิ้มเลย
อุ้ยทุเรียน
สุขังพลัง
เออเออ
ส
เด้
อันนี้
าธุ
อ
มังคุดกับ
คุณปนัด
ค่ะ
อ่า คุณปนัดดา
ทุเรียน
กับทุเรียนคือกัน
นี่ แล้วถึงลอตเตอรี่อันอ่ารางวัลที่ห้าห้าใบพันด้วยเนี่ย
ดึงล้างออกมาลูกบักลายับล้างออกมาพี่
เออเออเอออันนั้นเป็นมังคุดน้ำ
เอามาดึงมาพี่
มังคุดกับทุเรียน
อ่ะอันนี้ก็ต้องไหว้ก้อนค่ะ
เออว่าท่านในแมนว่าท่านได้กินจักอันน้องหมายว่าแล้ว
อ่า ต้องเออควรรู้อยู่แต่ว่ายังเนี่ย
นี่
แกมืออื่น
กินเบิ้งเออ
อันนี้มังคุด
อันนี้น่าจะเป็นมืออื่น
หน่วยนี่คือเขียวอ่ะ
อันนั้นมังคุด มักลาเอากล้องนั้นมาให้แม่ดูอันนั้นกล้องนั้นมาให้แม่ดู
ครับ
นี่ยัง
เออ อันนี้ยังบ่ได้
มังคุด
มังคุดคือ
ยังบ่ได้ยังบ่ได้
เขียว
เขียวอ่ะ
กินมักมังคุดละ
อืม
บ่ทันได้
ก่อน
มังคุดมึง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 เออ
นั่น
อันนี้มันว่าทันได้สุกลูก
มังคุดเขียวตีเตอร์บ่เคยเห็น
เออมังคุด เออ นี่มันมันว่าทันได้อันนี้
มันบ่ทันได้นั่น
อะไรวะเนี่ย
อืม
ทิมผู้น่ะ
ของบักทุเรียนไปเนี่ย
ใช่โอ้ควรมันควรมัน
ครับ
อืมอ่ะ
อุ้ยนี่หน่วยใหญ่แม่
นี่เออเออใส่
เออหน่วยงามได้อล่ะใส่เบิ่งโซน
ต้องต้องให้มันบีบต้องบีบสักกันเออนี่นี่
ท่านอันนั่นเนี่ย
เออ
มันก็อัน
สี
อืม
นั้น
สวย มันบ่ทันได้อันนั้นปานใด
อ่ะตัวนี้ตัวนี้จังค่อยนี่นี่
ไหนไหน
นี่ อ่ะขอบคุณครับ อืม ขอบคุณครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยายพรที่เขาเฮ็ดแบบแซ่น้ำเกลือแบบใดฮะ
จักแล้ว
กินเลย
อืม เนี่ยเออเอามันสุกก็ลูกนี่
กินเลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
กินเลย
ตัวตัวอืมเนี่ยค่ะตา
อืม
เลยบ่ทันได้แกะซ้ำว่าสิแกะทุเรียนค่ะ
ป๊าดตัวนี้ ตัวนี้ว่าสิแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ทันกินแม่ต้องมื้ออื่นแม่น
มืออื่นมืออื่น มืออื่น
มื้ออื่นน่าสิแกะได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าแกตอนตอนนี้ก็สิเป็นเป็นแข็งจักหน้อย
มันสิแข็ง
แต่ว่ามืออื่นเพราะว่าแม่เป็นเซียนทุเรียนเด้
หน่วยไง
เออ
แม่เซียนทุเรียนอุ้ยผู้ใดอีแม่กินบุยบุยแล้วอืมอ่ะอ่ะอ่ะให้ซิมอีนี่อีนี่เอาน้อยๆไปอ่ะให้ซิมอ่ะ
ฉันปอกทุเรียน
มันว่าท่านละ
อ่ะซิมสุขสุขคนขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณค่ะดูอีนี่ว่าเป็นว่าดู
แน่นอนค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อจ้า
อืมได้กินทุได้กินทุเรียนน้ำทุกรอบเลยค่ะ
เออได้กินทุเรียนน้ำทุเรียนขอบคุณหลายๆเลยแล้วพอประสงค์ออกน้ำบอกเพิ่น
ขอบคุณหลาย ๆเด้อแล้วบ่ประสงค์ออกน้ำตัว เออ
ทุเรียนกิน
เพิ่นส่งมาตลอด
อ่าอันนี้ไม่ใช่
ยา
เลยขอบคุณหลาย
พร
ๆ เด้อค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆเด้อเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าให้ป่วยเด้
เอออ่าอ่า เฮ้ยอย่าไปทิมหันเอาใส่พี่
อรวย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 
เออ
อันนี้กินได้วะ
พี่
รวยแล้วก็รวยเด้อ
อันนี้มันเสียที่นี่นั่น
มันว่าท่านนั่น
อืมเทียแล้วเนี่ยเนี่ย
มันขุด
เออเดี๋ยวเรียกออกหน่อยเทียไอ้ไม่โซนนี่
ทีมใดอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โยนเลยลูก
ทิมทั้งทิมทั้งนี่แม่ตัวนี้ก็นิ่มแล้วเนี่ยนี่แม่โซนแล้วมักเลยมังคุด
ที่ไม่ยังเสื้ออื่นมันไปโลดมันนั่ง
อ่ะ
ส่วนละหมักมังคุด
เลย
เออเซอร์มันสิกินข้าวก็ได้ให้กินข้าวก้อนมาสั่นว่า
ทุเรียน อืม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆอ่ะขอบคุณน้ำเพลินเบิร์ดสุขคนอ่ะขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณก็ลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณหลายๆจ้า
อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อน้ำจีน้ำใจที่มอบให้คุณยายกับครอบครัวจ้าขอบคุณหลายๆเอ้ยขอบคุณ
ให้แม่ยื้อหาให้
มาน้อยน้อยๆ
ขอบคุณคุณ
เอ๊ะบ่ได้แกะ
มันยาก
ปนัดดา
ซ้ำมักหลาตั้งท่าสิแกะทุเรียนติลูก
ขอบคุณคุณปนัดดาเด้อคุณปนัดดาเนี่ยส่งมาให้ตลาดให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกเด้อคุณปนัดดาเด้อ
เจ้าอันนี้เม็ดใหญ่ให้มันหาเอาอันใหญ่
ขอบคุณค่
มาแม่เฮ็ดให้ลูก
น้อย
ะ
มาแม่เฮ็ดให้เออ
ๆที่เม็ดน้อยๆ
นี่มัน